Bossaball กีฬาไร้แรงโน้มถ่วงที่รวมฟุตบอล วอลเล่ย์และยิมนาสติกเป็นหนึ่งเดียว บางประเภทคือการได้เห็นท่าทางที่สวยงาม การจัดระเบียบร่างกายที่เหลือเชื่อ และการทำแต้มด้วยลีลาที่ไม่เหมือนใครครับ และคุณเชื่อหรือไม่ว่ามีกีฬาชนิดหนึ่งที่ถือเป็นศูนย์รวมความบันเทิงแบบครบวงจรทั้งหมดเอาไว้ที่เราได้กล่าวมา นี่คือเรื่องราวของกีฬาที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้นครับ Bossaball กีฬาที่อาจจะใหม่สำหรับคนไทย แต่รับรองได้ว่ามันมาก Bossaball คือกีฬาที่แปลกและใหม่มากของโลกใบนี้ครับ มันเพิ่งเกิดขึ้นอย่างจริงจังในช่วงปี 2005 โดยผู้คิดค้นกีฬาชนิดนี้คือชาวเบลเยียมที่เข้ามาใช้ชีวิตไปไปมาระหว่างประเทศสเปนและก็บราซิลอยู่หลายปีอย่างฟิลิปอิกมันส์ครับ ฟิลิปชอบดูฟุตบอลเป็นอย่างมากครับ เพียงแต่สมองเขานั้นล้ำเกินกว่าจะหยุดอยู่แค่นั้น เขาคิดไปไกลว่าจะทำกีฬาอะไรให้ผู้เล่นได้แสดงท่วงท่าที่สวยงามเหมือนกับซีดีซีดานได้ตลอดการแข่งขันนะครับ มันคงเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นไม่น้อย เขาเลยคิดกีฬาที่มีคำนิยามว่าคล่องแคล่ว พลิ้วไหว ลื่นไหล ทีมเวิร์ก และสัมผัสบอลระดับพรีเมียมเหมือนกับซีดีซีดาน นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของกีฬาที่เขาตั้งชื่อขึ้นมาเองว่า Bossaball และถ้าจะให้ครอบคลุมจุดประสงค์ทั้งหมดที่กล่าวคือ ฟิลิปคิดว่ามีทางเดียวเท่านั้นคือเขาต้องเอากีฬาชนิดต่างๆมารวมกันครับ โดยเขาเลือกหยิบเอากีฬาทั้งหมด 4 ชนิดมาผสมผสานเพื่อเป็นหนึ่งเดียวได้แก่ ฟุตบอล ยิมนาสติก วอลเลย์บอล และศิลปะการต่อสู้แบบลาตินอย่างโคปาเอราซึ่งเขาตั้งชื่อกีฬาชนิดนี้ว่า Bossaball Bossaball ในแบบที่คิดมาคือจะต้องเป็นกีฬาที่สามารถเล่นได้ทั้งในร่มและกลางแจ้งครับ และที่สำคัญต้องสนุกทั้งคนเล่นและคนดูด้วย ดังนั้นสนามแข่งของ Bossaball จึงเป็นอะไรที่เฉพาะตัวมากๆ เพราะไม่ได้เล่นบนพื้นหญ้า พื้นปูน หรือพื้นไม้ปาเก้ แต่เล่นบนสนามยางเป่าลมมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ มีเน็ตตรงกลางเพื่อแบ่งผู้เล่นทั้งสองทีมให้อยู่คนละฝั่ง คล้ายๆกับสนามของวอลเลย์บอล แต่ที่เท่กว่านั้นก็คือตรงจุดกลางของแต่ละฝั่งจะมีแทรมโบลีนครับ เพื่อช่วยให้ผู้เล่นสามารถกระโดดได้สูงขึ้น เล่นท่าต่างๆ เพื่อทำแต้มให้ได้มากขึ้น นี่แหละคือสิ่งที่ฟิลิปคิดว่าคือส่วนที่ว้าวที่สุดของกีฬาชนิดนี้ Bossaball คือกีฬาที่เกิดขึ้นตามจินตนาการสุดแฟนตาซีในหัวของผมเอง มันคือกีฬาที่ทำให้คุณเคลื่อนไหวกลางอากาศอย่างอิสระ ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมของคุณ และคุณจะสนุกกับมันมากกว่าเดิม เพราะว่าระหว่างการแข่งขันจะมีเพลงบอสซ่าเล่นคู่กันไปตลอดการแข่งขัน ฟิลิปว่าไว้นะครับ คุณได้ยินไม่ผิดหรอกครับ เพราะนี่คือกีฬาที่ถือกำเนิดจากลาติน ดังนั้นฟิลิปจึงวางคอนเซปต์ว่าจะต้องมีวงดนตรีบอสซ่าซึ่งเป็นดนตรีที่ให้จังหวะสนุกๆแบบลาตินคลอไปด้วย เพราะเขาเชื่อว่าดนตรีที่ดีจะทำให้ผู้เล่นเกิดจินตนาการ คนดูก็มีอารมณ์ร่วมมากขึ้นกว่าเดิมด้วย เพราะดนตรีในบอสซ่านี่แหละ จึงทำให้กีฬาชนิดนี้ถูกเรียกขึ้นอย่างเป็นทางการมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ว่า Bossaball Bossaball นั้นเล่นไม่ยากครับ เข้าใจง่ายๆคือกีฬาชนิดนี้จะแบ่งผู้เล่นเป็น 2 ทีม แต่ละทีมจะมีผู้เล่นทีมละ 4-6 คนนะครับ เป้าหมายและวิธีการเล่นคล้ายๆกับวอลเลย์บอลคือทำให้ลูกบอลข้ามเน็ตและลงไปในฝั่งของคู่แข่ง แต่แตกต่างกันตรงที่วอลเลย์บอลนั้นจะให้โอกาสแต่ละทีมได้เล่นบอลฝั่งละ 3 จังหวะ แต่ Bossaball เนี่ยให้ผู้เล่นสามารถใช้หัวหรือเท้าเตะบอลได้มากสุด 2 ครั้ง มือ 1 ครั้งนะครับ ให้บอลข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม การเล่นกับลูกบอลในเขตแดนตัวเองสามารถทำได้ไม่เกิน 5 ครั้งครับ ความมันที่แท้จริงก็คือแทรมโบลีนที่อยู่ตรงกลางคอร์ตจะเป็นเครื่องช่วยเพิ่มความสูงในการกระโดดฟาดลูกบอลข้ามเน็ตไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งแทรมโบลีนนี้ไม่ได้มีไว้ช่วยกระโดดสูงและทำให้เกมตื่นเต้นเท่านั้น แต่มันยังมีส่วนสำคัญต่อการนับแต้มด้วยเช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องฟิตเปรี๊ยะและก็ร่างกายแข็งแรงอะไรมากมายเลยสำหรับกีฬาชนิดนี้ ต่อให้คุณไม่ใช่คนกระโดดสูง คุณก็สามารถใช้แทรมโบลีนช่วยได้ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอิสระมากขึ้น ไม่ต้องกลัวเจ็บหรือกระแทกอะไรทั้งนั้น เพราะพื้นสนามนั้นนุ่ม เด้งพร้อมรับทุกการกระแทกแน่นอน 100%ฟิลิปอธิบายถึงเหตุผลที่เขาเลือกใช้แทรมโบลีนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกีฬา Bossaball อย่างไรก็ตามครับ ในการใช้แทรมโบลีนแต่ละครั้งนั้นผู้เล่นจะถูกอนุญาตให้ใช้แทรมโบลีนได้เพียงครั้งละ1คนในแต่ละด้านของสนาม เพื่อความปลอดภัยนะครับ ส่วนเรื่องของวิธีการนับคะแนน Bossaball นั้นจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะว่าหากใช้มือหรือเท้าตีบอลลงบนแดนของคู่ต่อสู้ และอีกฝั่งรับไม่ได้ ทีมบุกจะได้1คะแนนนะครับถ้าว่าตีบอลลงในพื้นที่แทรมโบลีนของฝั่งตรงข้ามจะได้คะแนนเพิ่มจาก1เป็น3คะแนน ตามที่ต่างๆมากมาย โดยเริ่มจากการหาสปอนเซอร์จัดการแข่งขันบริเวณริมชายหาดที่บราซิลนะครับ และด้วยความแปลกใหม่และผาดโผนทำให้ฟิลิปเนี่ยสามารถเอาชนะใจผู้สนับสนุนใหญ่สายกีฬา extreme อย่าง Red Bull ได้อีกด้วยนะครับ Red Bull เป็นผู้ออกเงินสนับสนุนกีฬาชนิดนี้ตั้งแต่ปี 2005 ครับ และจากนั้นพวกเขาก็พามันไปยังทั่วโลกทั้งในยุโรป ลาตินอเมริกา และตะวันออกกลาง โดยเฉพาะประเทศที่เป็นเรือธงของกีฬาชนิดนี้อย่างเบลเยียม สเปน เนเธอร์แลนด์ และบราซิล มีการเล่นกันอย่างจริงจังครับ มีเทศกาลการแข่งขันในทุกๆปี ส่วนประเทศที่มีลีก Bossaball อาชีพณเวลานี้ก็คือประเทศอย่างเนเธอร์แลนด์ ซึ่งทั้งฟิลิปและก็เรดบูลเนี่ยก็พยายามจะทำให้ลีกอาชีพกีฬาชนิดนี้มีมากขึ้นในอนาคตด้วย ปัจจุบันในเอเชียมีประเทศที่เล่นกีฬานี้อยู่บ้างได้แก่ประเทศสิงคโปร์ โดยที่สิงคโปร์เนี่ยเคยมีการจัดการแข่งขัน Bossaball สิงคโปร์แชมเปี้ยนชิพ 2009 มาแล้วนะครับ และก็ยังมีการเพิ่ม Bossaball ลงในหลักสูตรวิชาพละในบางโรงเรียนอีกด้วย นอกจากนี้พวกเขายังเป็นประเทศแรกๆของโลกที่ส่งทีมเข้าแข่งขัน Bossaball World Cup อีกต่างหาก สาเหตุที่หลาย ๆ ประเทศนิยม Bossaball ก็เพราะว่าเสน่ห์ของกีฬา Bossaball ที่นอกจากจะเป็นกีฬาที่เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกายและกล้ามเนื้อแล้ว ยังเป็นกีฬาที่สร้างความบันเทิงและความสนุกสนานให้กับผู้แข่งขันและผู้เข้าชมอีกด้วยนะครับ การจัดการแข่งขันส่วนใหญ่จะจัดขึ้นที่ริมชายหาด มีสาวๆบราซิเลียนในชุดบิกินี่มาเต้นระบำคลอเพลงสไตล์บอสซ่าหรือเพลงซัมบ้าให้ชมกัน แต่ที่มันเร้าใจที่สุดก็คือการโชว์ลีลาเด้งตัวจากเทรมโบลีนขึ้นไปม้วนตัวตีลังกาตบลูกกลางอากาศเหมือนกับดูยิมนาสติกนี่แหละ ยิ่งใครมีลีลาเด็ดนะครับยิ่งเรียกเสียงกรี๊ดจากผู้ชมข้างสนามทำให้บรรยากาศดูคึกคักขึ้นไปอีก Bossaball จะทำให้ร่างกายของคุณ active และแข็งแรงขึ้นแน่นอน เพราะร่างกายของคุณจะไม่หยุดนิ่ง เล่นเหมือนกับเด็กๆที่เล่นในบ้านลมขนาดใหญ่ที่เด้งดึงไปมาตลอดเวลา คุณต้องขยับตัวเคลื่อนที่และหาสมดุลให้คุณสามารถทรงตัวอยู่ได้ ฟิลิปกล่าว ส่วนเรื่องเงินทองรายได้นั้นฟิลิปมองว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องสำคัญมากนัก เพราะกีฬานี้เน้นที่ความสนุกเป็นหลักครับ ผู้เล่นบอสซ่าส่วนใหญ่ไม่ได้เล่นกีฬาชนิดนี้เพื่อหารายได้เป็นหลักอยู่แล้ว แต่พวกเขามาเล่นอย่างตั้งใจและจริงจังก็เพราะว่าความสนุกความแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใครนั่นเอง น่าเสียดายครับที่ในประเทศไทยนั้น Bossaball เนี่ยไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักเนื่องจากข้อจำกัดหลายๆอย่างทั้งสนามกีฬาและอุปกรณ์ต่างๆที่มีราคาค่างวดมากพอสมควร อย่างไรก็ตามครับหากลองพิจารณาดูคุณก็จะพบว่ากีฬานี้เหมาะกับบริบทกับคนไทยมากกว่าที่คิด เพราะคนไทยเป็นคนที่ชอบความสนุกสนาน ซึ่ง Bossaball เนี่ยตอบโจทย์อย่างมาก มีทั้งสาวๆมาเต้น มีทั้งวงดนตรีมาเล่นระหว่างแข่ง ไหนจะเรื่องของที่มาของกีฬาชนิดนี้ที่มีความคล้ายๆกับวอลเลย์บอล ฟุตบอล แล้วก็ตะกร้ออีก ซึ่งเป็นกีฬาที่คนไทยต่างก็เชี่ยวชาญและคุ้นเคยเป็นอย่างดีทั้งสิ้นครับ ดังนั้นไม่แน่ว่าในเร็วๆนี้หากมีการเอา Bossaball มาเผยแพร่ในบ้านเรา เราอาจจะได้เห็นการเติบโตด้านวัฒนธรรมกีฬาชนิดนี้อย่างรวดเร็วก็เป็นได้ สนุกตื่นเต้นด้วยท่วงท่าที่สวยงาม นี่คือคำนิยามของ Bossaball ที่เหมาะกับคนไทยอย่างจริงจังครับ